โอ้น้ำมาอีกแล้วน้ำมาอีกแล้วโอ้โห มันบึ้มมากเลยนะเนี่ย ดุ้มว้าย
โอ้ยน้ำบ่อน้ำธรรมชาติเต็มเลยยูมิ
โอ้ป๊าป๊าขุดซะเป็นรูบุ๋งเลย
ทำแผนที่ให้ยูมิเนี่ยสนุก
โอ้ยตูดเปียก ตูดเปียก
เฮ้ย อ้าว หลบอะไร
อย่าไปไหนอ่ะ
หลบไปไหน
นายยูมิจะนั่งตรงไหน
เอ้า แล้วยูมินั่งไหน เอา อึ๊บเดี๋ยวก่อนรอก่อนอึ๊บหนึ่งสองสามยูมิหลบก่อนยูมิหลบก่อนแล้วจะยืน
อ่ะ
ฮึบอ่ะอ่ะยูมินั่งตรงนู้น
อ่ะนั่งลอยตูดป๊าป๊าเลยอ่ะ
นั่งได้อ่ะ
โอ้โห
อุ้ยน้ำธรรมชาติมาอีกแล้ว น้ำธรรมชาติกางเกงเปียกนะเนี่ย
บึ้ม ดูมันมานะมันมาทีเดียวแบบกระจายเลยขึ้น
เออ สนุกไหมมาเล่นบ่อทรายเนี่ยป้าวาดเป็นประเทศเลยเนี่ยเป็นแผนที่เนี่ยเห็นไหม